สวัสดีครับผม อยู่กับผมอีกแล้วครับในเกม Minecraft วันนี้ก็มาเล่นแบบ Super Survivor กันต่อนะครับเย่เย่เย่โอเค จิ้มไม่ติดอีก โอเค ผมได้ก็ นี่ ทำ quest ไปเสร็จ quest แล้วเนี่ยครับผมก็โง่ครับไม่ได้จิ้มทีเดียวกูก็ไปกดค้างใช่ปะล่ะ โง่เลย จะไปขุดมันแป๊บนึงแล้วกัน ตัดไม้ด้วยไม้จะหมดแล้วตอนนี้ โอเคไปขึ้นไปตัดไม้เอาไข่มาไหนวะ ไอ้พวกผมมีไข่เละเทะผมเลย เอามาจะโต นี่ละแอปเปิลมา แอปเปิลแอปเปิลแอปเปิลมะละกอมะละกอแอปเปิลไม่ใช่ โอเคฮะ ตัดไม้กันก่อนตอนนี้ ฟักทองก็จะไม่ทำหาเลยมันก็ เราจะ ค่อยๆ ตัดทีหลังก็ได้ใช่ปะ โอเคแบบนี้ดีอย่างนะไม่มีต้นไม้อันใหญ่โตนอกจาก jungle ใช่ปะล่ะโอเค เดี๋ยวรอแอปเปิลมันตกก็ได้ ตอนนี้ไปขุดไอ้ snow กัน รอทำไมเราเหี้ย โอเคฮะ ไก่อะ แล้วมันอ้าวแล้วทำไมมันกลายเป็นไก่ไข่กูกินฟรีๆอ๋อขึ้นแบบนี้ไง ขึ้นไม่รอดขึ้นไม่รอดตายดีกว่า อ๋อกูเข้าใจแล้วขึ้นไม่รอดติดไอ้เหี้ยนี่เอง โอเค ไข่เยอะชิบหายเลยดีอะ ตอนนี้โอ้ยเพิ่งสังเกต โอ้นี่คือต้นแตงโมเราวะ มันก็กลายเป็นต้นอ้าวหายเอาไม่หาย ตกใจหมด โอเค ได้มา1 เม็ด โอเคได้อีก1 เม็ดตอนนี้จะได้นี่หว่า เฮ้ย เฮ้ย อ้าว ได้มา2โอเค แต่โอเคเอามาสิ เอามาได้อีก ทำไมใหญ่ขนาดนี้ได้กี่ลูกวะ อุ้ย โอ้โหได้เยอะอยู่นะ ไม่เท่าไหร่วะ โอ้พอแล้วพอแล้วเปลือง ชอบมากเลย jungle แต่ต้นแตงโมไม่ได้เฉยเลย ขึ้นมาไหนขึ้นมาที่ศูนย์สำรวจ สำรวจตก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  เอาสวัสดีไก่ ขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย โอเค โอ้ มันคืออะไรวะ อยากรู้มันคืออะไรนะข้างล่างสร้างอะไรเล่นวะนะช่างมัน มันคืออะไรวะเนี่ย ไม่รู้ดิ โอ้ยตั้งใจวะ เนี่ยเดี๋ยวเพิ่งสังเกต เห็นมันผมใช่ปะ อะไรวะนั่นน่ะ เฮ้ยมันคืออะไรอะ ซูมแบบ มันมีหีบอ่ะ ต้องคือหีบอะไรอ่ะ คือหีบอะไรอ่ะ เดี๋ยวกูต้องต่อขึ้นไปดูซูมนี้มาดูก่อน ดูดิ ครั้งนั้นแรกนึกว่า snow golem บินได้เว้ย อันนี้เป็นต้น cocoa bean ใช่ไหมช่างมัน อย่าวิวนี่ลงมาอย่างสวยงาม บานบุรีอะไรเงี้ย เดี๋ยวดูไอ้นี่ก่อนดีกว่าแอปเปิล drop หน่อยสิ แอปเปิล32ลูก32ลูกบ้านกูเรียกแอปเปิลเป็นลูกอะ เหี้ยขึ้นมันพระเลยกู มัน drop แต่ sapling เว้ย sapling อะไร sapling หรือ sapling หรือ sapling นะครับผม โอเคโอ้ยเจ็บ ผมชักรำคาญพวกสัตว์แล้วนะผมฆ่าทิ้งให้หมดแล้วนะ เริ่มดูรกหูรกตา โอเคตัดไม้กันให้หมดเลยฮะ ตอนนี้กูจะถางไม้โอ๊กนะออกให้หมดก่อน ไม่ได้ผมก็ตัดแม่งให้หมดเลย หมดทุกต้นเลยแต่ตอนนี้ต้องการไม้โอ๊กก็ต้องการแอปเปิ้ลตั้ง32ลูก นี่เราจะสร้างบ้านก่อนดี part นี้ ตัดต้นไม้ก็ดีว่า ไม่เลยทำอยู่แล้ว โอเค แร่ไปอ่ะ ทำเพชร หาเพชรดีกว่าวะใช่โง่อีกแล้ว เดี๋ยวตัดต้นโอ๊กต้นนี้ก่อน ต้นโอ๊ก ตัดต้นโอ๊กต้นนี้แป๊บหนึ่งนะครับ ถ้ายังเสียงคนอาบน้ำขอไปนะพอดีที่บ้านเขาอาบน้ำอยู่ บ้านผมเป็นบ้านหลังเล็กๆนะเลยไม่ได้ยินอะไรเสียงชัดๆหน่อย ถ้าได้ยินนะถ้าไม่ได้ยินก็ขอไปด้วย ทำแอปเปิลมึงไม่ drop ให้กูอะ แอปเปิลแอปเปิลแอปเปิล แอปเปิล แอปเปิล ลืมไปว่ามันตกได้นี่วะ แอปเปิลไม่ตกแล้วเว้ย ตกแต่ sapling จริงเลย แอปเปิลแอปเปิลแอปเปิล แอปเปิลไอ้สัตว์ไม่ตกก็ไม่เอาแล้วกัน แป๊บนึงดูก่อน โอ้จ้า อัน หนึ่งลูกฮะ โอเค โอเคจุ๊บจุ๊บจุ๊บุ ได้แล้วหนึ่งลูกของการประเดิมอย่างสวยงามไปเราไม่เอาแล้วเดี๋ยวค่อยปลูก โอเคเราไปขุดเพชรกันได้10ทีว่า15 16ผมไม่รู้ ขุดให้เยอะๆก็พอ โอเคไก่มากินฟรีหนึ่งชิ้นกับไข่ที่เยอะมาของมาโผล่มามาอยู่มาไอ้สัส แล้วก็ เหล็กที่ยังไม่เผาไว้เราไม่ใช้ก่อนเราต้องมากดส่ง quest กันนะ เดี๋ยวก็รู้ว่ากดส่ง quest ยังไง เดี๋ยวท่านผู้ชมจะรู้ในภายภาคหน้า โอเคเข้าใจปะ กดจะไม่กดกันนะจนกว่า quest จะเสร็จเพราะมันทำให้แบบผมเสียอารมณ์จริงๆ โอเคเร็วๆหน่อยสิ รู้สึกหิวแดกหมูแบบ หมู ไม่ใช่หมูดิเนื้อวัว เนื้อวัวกูแม่งโง่เหมือนวัวเลยนะวันนี้ โอเคฮะ เร็วๆหน่อยเร็วๆหน่อย โอเค แลกเหล็กมาโอเคไปขุดเพชรกันดีกว่าครับผม ครับผมลงทางนี้บอกว่า ทางนี้ใช่ป่ะ เพชรหนึ่ง redstone มาได้ redstone มันก็ได้ง่ายๆอยู่แล้วเนี่ย โอเค ผมแค่ไม่เอาทองอะผมรู้สึกว่าทองมันยากเกินไป เอาเป็นทำไมเป็นดินนะอย่าไปสนใจเลย redstone redstone ออกมา redstone ออกมา เอามาเร็ว redstone เดือนมันก็ได้64 redstone เนี่ยไม่ใช่เรื่องยากเลย ไม่เท่าไหร่ละ47แล้วมาแป๊บเดียวเอง92แม่งเยอะโคตร redstone ขออีกครับโอ้ตกใจหมดไปแยกของข่าว โอเคได้มา62โอเคเอา64พอดีก่อนฮะ เดี๋ยวขี้เกียจมานั่งนับเอาเลยนี่ว่า นี่มี diamond 1.2จะพอหมดปะวะ โอ้นี่ อีก กี่อัน หมดแล้วตรงนี้มี4โอเค ตรงนี้มันมืดนะครับ ทำ torch แบบ torch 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 ช่วงนี้ผมรู้สึกว่าตัวผมเองแค่น่าเบื่อนะ ทุกคนคิดเหมือนผมไหม ถ้าคิดเหมือนผมก็ช่วยบอกนะผมจะได้ปรับปรุงอยากรู้ตัวเองนะคนอื่นบอกนะกูเนี่ย บ้าไปแล้ว โอเค นั้นมีอีกที่ก็อยู่ไหนวะ ไปทางลงไปสู่ อายนะ โอเคลาพิษเดี๋ยวค่อยขุด ไหนแล้วทางลงไอ้ดอก เฮ้ยผมหาไม่เจอว่าทางลงหายไปไหน อ๋อรู้แล้วอยู่ไหน ลงมาตรงนี้ ยังไง จะเอ๋ มันก็ทางเดิมใช่ไหม กูจะดีใจแล้วไหม กูว่าอาชิบหายแล้ว แมปมีแค่นี้กูก็หลงโอ้ยตายเถอะ ให้ตายเถอะกูสิอุด เกี่ยวอะไร กูสิอุดคงงงเกี่ยวที่อะไรกับกูนะ ซ้าย ไม่มี ไม่มี ตรงหน้าที่กูไปเอาหีบมาอยู่ไหนวะเนี่ย มึงอยู่ตรงไหน ไอ้ไม่เข้าใจ บอกหน่อยได้ไหมว่ามึงอยู่ไหนกูอยากรู้ เพลงนี้แต่งเอง เมื่อกี้เลย กูแต่งสดๆมึงเข้าใจไหมไอ้สัส นี่ก็ทางขึ้นมาจำ หาแป๊บ หาทุกซอกทุกซอยนะตอนนี้ ทุกรูทุกหลุมโอ๊ยคัน โอเค นี่ก็ไม่ใช่เดินมากี่รอบแล้วฝั่งนี้ป่ะ นี่ไงรู้ไหมเป็นดินวะ นี่ไงเป็นดินไว้อย่างนี้ไง จะได้ไปเสวยสุขในนรกนะแบบ ฮ่าฮ่าทำให้ละเอียดนะ อุ้ย ตกใจ นึกว่าร่วงในลาวาแล้วกู ให้อยู่ไหนวะ ทำไมกูคันยังมาแป๊บนึงนะ โอเคมา ผมหาไม่เจอแล้วเนี่ยใครจำได้มั่งวะ บอกกูหน่อย น่าจะลงไปดูคลิปเก่าๆก่อนนะกูเนี่ยแล้วค่อยมา No อยู่ไหนวะ อันนี้เริ่มอยากไปดูนู้นมากกว่า ไอ้ตรง ทางนี้ทางไหนอีกอะ จะเอ๊ะมีอะไรไหม มีแค่นี้เองโดเอ้ย เพราะว่าไอ้ทำอุปกรณ์เพชรกับ เก็บเพชรได้15 เม็ดนี่ก็เป็นคงเป็น quest ที่ยากแล้วตอนนี้ อุ้ย อุ้ย ไหนใคร ยิ้มยังอ๋อเห็นแล้ว อีสัตว์ ลงมาโอ้มึงเป็นมีสปิริตแรงกล้ามากสปิริตเยอะนะมึงสปิริตเยอะ ระดับอนาถไปเลย อยู่ไหนว่า ผมจำไม่ได้ท่านผู้ชม มึงอยู่ตรงไหนเนี่ยช่วยบอกกูหน่อยได้ไหม เลย มาข้างบน ข้างบนก็ยาก ต้องมีทางลงดิใช่ จำได้มีทางลงอยู่นี่ว่ะ แล้วมึงหายไปไหนเนี่ย นี่ก็ไม่ใช่ ตรงโน้นตรงนี้ก็ไม่ใช่ นี่ก็ไม่ใช่ เดินตรงนี้ 7-8 รอบแล้วนะเว้ย ขึ้นมาตรงนี้เก็บเพชรมาตรงนี้ ไม่ใช่ TTD อะไร นอนกันดีกว่าฮะ กลัวกูไปติดอยู่กับหัวเหี้ยนี่เลย เก่งจริง โอเค อุ๊ย ตกใจหมดเว้ย ทำกูร้อนนะไอ้ซ่า โอ้ย ผมแล้วโคตรเซ็งตอนนี้ อะไรวะเนี่ย ทำไมกูมาลงกับอะไร แบบนี้ด้วย ลงไปเฉยเลย ลองเดินตกลาวานะวัวน้อย ช่างมันฮะ ผมจะไปเอา quest นั้นทิ้งกันนะแต่ทำไม่แล้วทำไงได้แล้วเนาะ โอเค เราเริ่มสร้างบ้านกันเลยดีกว่า โอเคฮะ โอเคเราจะสร้างบ้านตรงไหนก่อนดี โอเค เอาแถวนี้แล้วกัน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเอาอันนี้ไปใส่ก่อน ความอ่อนแอที่มีวันนี้มันทำให้ฉันกลัว ขอแค่เพียงเวลาปรับตัวไม่ใช่ผมไม่ได้ใส่อันนี้ ร้องเพลงอยู่ขัดใจจริงๆออกมา โอเคเรียงละอะไรที่ครบ quest เราได้เรียงไว้ อันไหนที่ไม่ใช่เราก็ใส่ไปมั่วๆฮะ โอเค ไป รู้สึกหิวอีกแล้ว พยายามจะไม่กระโดดแล้วกัน <coughs> มา เกะกะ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 ไปไหนไปไหนวิ่งไปไหน รู้เลยมึงตัวเดียวที่มึงวิ่งอยู่เนี่ย เจาะ นี่มันให้ทุกไบโอมไหม มีไบโอมเดียวที่มันไม่ให้ฮะไบโอมเห็ด ถ้ามันให้ก็โกงเกินไปแล้ว จากโอ๊กเยอะแยะไปหมดเลย โอเคเราจะเริ่มสร้างบ้านกันตรง <gasps> ง่วงแล้วกู โอเค โอเคเอามันตรงนี้แหละ ทางลงเหมืองเราพอดีเลย 2 4โอเคสร้างบ้านหลังเล็กใช่ป่ะ ได้ 1 2โอ้ย 1 2 3เล็กๆมากตอนนี้ 3 1 2 3 1 2 3โอเคมันก็เป็นแบบนี้ใช่ป่ะ มันเลยอันนึงนะ เอามาไม่มีตัวอะไรให้บูเอาดาบออกไปก่อนก็ได้ชั่ว เอามาสิ กี่นาทีแล้ว15เองเหรอ โอเคฮะ ทำอย่างนี้ พานี้อาจดูน่าเบื่อหน่อยนะครับ ไม่รู้จะพูดอะไรวันนี้ง่วงนอน โอ้ยตายกูวันนี้ตายแน่ๆโอเคสร้างบ้านหลังเล็กๆไง โอเคมันบอกอยู่ โอเค โอ้ แม่งทำไมเหี้ยอะไรเฮ้ย แม่งเยอะไปแล้ว โอ้ยรำคาญจริงๆเลย ไอ้ ห่าเนี่ยปังเลย ไม่ต้องมา ไป ตีไม่ได้อีก มึงจะดิ้นรนอะไรกับกูนักหนาเนี่ย เออพอจะหยุดได้นะ เออ ไอ้เหี้ยเป็นตีน กูจะเว้นไว้ทำไมเนี่ย มาดูผมทำงานกันทำไมอ่ะ ไม่ต้องมาดูเว้ย ไม่ต้อนรับ ไปไกลเลยไป กวนตีนกวนตีนโบกหน้าแหก โบกรถถ้าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่คนละเรื่องคนละโบกไอ้สัตว์ โอเค ไปก็ถางพื้น ไม่ใช่ถางก็ล่วงไปนู่น นี่หลังเล็กพอไหม ได้แล้วแหละฮะบ้านหลังเล็กๆนี่แหละเล็กสุดละ โอเค โอเคพอเว้ยเอาเลย โอเคโอเค ขุด ไปจบ เสร็จแล้วบ้านไม่ใช่ถุย เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เอาวันนี้สร้างบ้านเลยดีกว่า เราจะเอาหลังคาเป็นสีอะไรดีวะ โอเคช่างเถอะ โอเครู้แล้วทำไง ทำโต๊ะคราฟเลยแล้วกัน คิดอะไรยุ่งยากมาแล้วตอนนี้ สมองคิดอะไรไม่ออกแล้วกู โอเคฮะจะเป็นบ้านหลังเล็กๆฮะ โอเค ว้าว โอ้ยทำไมมึงมาออยู่ตรงนี้วะเนี่ย แต่กูไม่อยากฆ่าสัตว์ตัดชีวิตซะด้วยสิ โอเคขึ้นมาอย่างนี้ ขึ้นไปอย่างนี้ นี่คือบ้านสไตล์ผม กูคิดเองเมื่อกี้เลยที่ยืนคุยกับหมูพวกนี้อยู่นะเฮ้ย เอาไก่จบ รำคาญแล้ว ชักรำคาญแล้วไปไป ต้นไม้นี่มึงไม่ต้องโตแล้ว เอาอะไรเนี่ยติดอะไรอยู่เนี่ย ก็กูจะวางก็เสือกวางไม่ได้ กวนประสาทจังเลย แล้วก็อยู่ตรงนี้ โอเค ต้องไปตัดไม้เพิ่มอ่ะ โอเคเดี๋ยว ตรงนู้นอย่าไปอะไรมั่วนะเว้ย ของกูพังกูต้องฆ่ามึงแน่ๆอ่ะหิวซะแล้ว เวรกรรมแล้วกู แอปเปิลมีไหมเนี่ย ผมว่ากูต้องถางหญ้าหมดนี้แหละ โอ้ยแล้วเอาสีแดงๆมาหลอกตากูเยอะแยะเลย กวนตีน หอกหัก โอ้ยุงอากาศชิบหายเลยเป็นไงบ้างครับช่วงนี้อากาศเย็นมากครับ คุณได้อาบน้ำกันหรือยัง อากาศเย็นต้องอาบน้ำถ้าไม่อาบน้ำก็ถือว่าพวกคุณเป็นคนสกปรก โอเค อ่ะโหตีไม่ทันอะไรตกมาแล้วเอามา โอเคผมชอบน้ำตกนี้มากเลย โอ้โหไข่แล้วไก่ตายเรื่อย ตอนนี้มันตายเพราะอย่างนี้ เช่าหัวไปมุดน้ำแล้วก็ขึ้นมาไม่รอด โอเค กลับมาแค่นี้ก็น่าจะเหลือแหละ ฮึดฮึด จุบจุบ ขึ้นมา1 2 3 1 2 3แล้วขึ้นมาถึง2แล้ว นี่บ้านหลังเล็กนะมันเล็กไงแต่ไม่ได้บอกว่าสูงไม่สูงใช่ป่ะ ตอนนั้นก็บอกให้สร้างบ้านหลังเล็กๆผมไม่ได้บอกนะสร้างบ้านไม่สูง ผมจะสร้างสัก8 ชั้นยังไม่ได้แต่หลังแค่เนี้ยอยากขึ้นไม่เอาจังเลย เดี๋ยวเธอมึง โอเค เฮ้ย เฮ้ยโอ้ย ขึ้นยากเลยอะ โอเค จุ๊บโอเค แต่ผมต้องไปขุดหินอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย โอเคบ้านผมจะเป็นสไตล์เหมือนเดิมอะ medieval ผมชอบสไตล์นี้ไม่เป็นไร เป็นสไตล์ที่ผมว่าแบบประมาณแบบสวยนะเว้ย ยุคกลางอะใครไม่ชอบบ้างล่ะ งงๆจู่ๆเดินตกไปเฉยนึกว่าจะตายซะละ โอเค มันมีให้ทำบ้านกับอะไรนะฟาร์ม2แปลง ฟาร์ม ฟักทองแล้วก็ไปดู quest กัน อุ้ยเดี๋ยวทำกับข้าวแล้วมึงนะ ทำกับข้าวพูดได้ไงวะ ต้องอยู่นี่กับข้าวผม โอเค เก็บเนื้อก่อนรู้สึกว่ามันเยอะเหลือเกิน พัดลมแบบ ถึงเย็นก็ต้องทนฮะ ไล่ยุง เอ้ยเอาเดี๋ยวนะ นี่ขาดไม่ได้ โอ้ย ใหญ่พวกแมงมุมพวกนี้มันทำด้วยอะไรวะมือตีไม่ออกเนี่ยบ้านกูเอาตีนปัดก็ไปแล้ว อ๋อเหมือนกันนี่ โอเคกินก่อน ก่อนไปดู quest กิน ครับ พอไม่พอก็ช่างแม่งเถอะ ไม่สนใจอยู่แล้วตอนนี้ โอเค โอ้ยตกใจหมดไอ้เหี้ยวัว ช่วงนี้แบบ อารมณ์ไม่ดีอะวันเนี้ยที่ไม่ค่อยพูดอะไรเพราะอะไร โมโหฮะ อย่าถามไปโมเรื่องอะไรผมบอกไม่ถูก กำลังสร้างห้องเก็บของอีก บ้านต้นไม้อีก ฟาร์มข้าว2แปลงและฟาร์มฟักทอง บ้านต้นไม้ทั้ง2หลังเนี่ย โอเค Snow golem Iron golem เลี้ยงแมว เลี้ยงหมา แล้วก็ ทำฟาร์มสัตว์ทุกชนิด ผมไม่น่าใส่เลยฟาร์มสัตว์ทุกชนิดเนี่ย ช่างมัน โอเค กล่องหนึ่งมันต้องทำไม่ได้ขนาดนั้น โอเค นั้นผมขอทำนี่ก่อนดีกว่า เพื่อได้ปกป้องบ้านของเราฮะ โอเค เอามา ไปเอามันมาก่อน กี่นาทีแล้วเนี่ย ผมไม่อยากแค่22แล้ว โอเค แป๊บหนึ่งงั้น แป๊บเดียวครับ แป๊บเดียว ขอ รั้วหน่อย รั้ว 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 ขอ2อัน โอเค สลับด้วย โอเค thank you เร็ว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 เดี๋ยวมันนานกว่านี้มันจะอัพคลิปช้า ไม่ใช่อะไรเน็ตบ้านผมกากอยู่ด้วย โอเค โอเค วาง วาง อย่างนี้ เอ้ย ตีออก เร็ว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  โอ้ย วันนี้ผมรีบมากเลยอะ พอดีมีปัญหาต้องออกข้างนอกอีก ก็เลยมาแคสก่อน แม่งกี่โมงแล้วล่ะ กี่โมงแล้ว 4 ทุ่มกว่าๆแล้ว ผมต้องออกข้างนอกอีกเข้าใจปะ โอเค โอเค แล้วก็ทำอย่างนี้ โอเค พอดีเลยเว้ย ความเหงา เดียวดาย โอเค โอเค แล้วก็ อันนี้ปิดอีกชั้นหนึ่งมันจะพอเปล่าวะ นั่นมืดอยู่นี่ ผมกลัวฝนตกไง ไม่ใช่อะไร ต้องปิดไว้ก่อน โอ้ย ยุ่งยากชิบหาย เอ้ย มันต้อง2ดิวะ 1 2 ชิบหายไม่พอดิ โอเค เดี๋ยวค่อยดีกว่าฮะ ผมรู้สึกว่ามันยุ่งยาก โอเค เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ part หน้าฮะ part หน้าจะ cast ให้สนุกกว่านี้แล้วกันนะ วันนี้เครียดๆอยู่ ขอบคุณมากครับที่รับชม แต่ก็อยาก cast ให้ท่านผู้ชมดูไงเลยไม่ต้องมา cast เข้าใจปะ จุ๊บๆไปแล้ว